วันนี้มาพบกับยายเล็กอีกแล้ว มาเข้าครัวกันเลย แกงผักหวาน ใส่ไข่มดแดง ใส่เห็ดฟาง เป็นอาหารชั้นสูง เป็นอาหารตามฤดูกาล หากินได้ปีละครั้ง มีวิธีทำง่ายๆ แต่อร่อยอร่อย มีบางคนที่แพ้ ควรหลีกเลี่ยงการรับประทาน ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไป ไปรับชมกันเลย วัตถุดิบเครื่องปรุง น้ำย่านาง ผักหวาน เห็ดฟาง ไข่มดแดง ชะอม ใบแมงลัก ตะไคร้ พริกสด หอมแดง น้ำปลาร้า น้ำปลา เกลือ และผงนัวค่ะ เริ่มแกงกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ทุกอย่างครบแล้วเนาะ น้ำย่านางลงไปค่ะเพื่อนๆ ย่านางหลังบ้านยายเล็กเช่นเคยค่ะ เขียวอึ๋ง เขียวอึ๋งเลยค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็ใส่เห็ดลงไปค่ะ เห็ดฟางเนาะเพื่อนๆ ดอกใหญ่ๆ เห็ดฟาง ใส่ลงไป ก็จะมีเกลือเนาะค่ะเนาะ ใส่เกลือก่อน ตะไคร้ค่ะ พริกค่ะ ตะไคร้นั้นยายเล็กหั่นเอาเนาะ พริกยายเล็กกะหั่นเอาคือกัน ไผอยากเผ็ดกะกินตอนพริกเลยค่ะ ตามด้วยหอมแดงเนาะค่ะ ยายเล็กกะหั่นเอา ใส่ไฟแรงเด้อค่ะเพื่อนๆ รอให้เดือดเนาะค่ะเนาะ หม้อเดือดแล้วค่ะเพื่อนๆ หม้อเดือดแล้วนะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ต้องใส่ตอนหม้อเดือดเนาะ น้ำปลาร้าจะได้บ่คาวเนาะค่ะเนาะ รอให้เห็ดสุกแป๊บหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เห็ดสุกแล้วค่ะเพื่อนๆ จากนั้นใส่ผักหวานลงไปค่ะ ผักหวานป่าเนาะค่ะเนาะ ผักหวานป่า ยายเล็กก็ได้มาจากตลาด ก็บ่ค่อยสดปานใดค่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง กินได้คือเก่า ใส่ผักหวานลงไป หอมผักหวานขึ้นมาเลยทีเดียว หอมค่ะหอม ยังบ่เสียกะหอมล่ะค่ะ เป็นตาแซ่บแล้วเพื่อนๆ เป็นเมนูอร่อยเมนูหนึ่งเด้อค่ะ แกงผักหวานใส่เห็ดใส่ไข่มดแดงเนี่ย จากนั้นก็ใส่ไข่มดแดงลงไปค่ะเพื่อน ไข่มดนะคะ แอนแอน ไข่แอนแอนค่ะ ใส่ไข่มดลงไป เอาให้หมดค่ะ เอาไปหาบ่เป็นเนาะ อาหารชั้นสูงเด้อค่ะ ไข่มดแดง เนี่ย สุกไม่ยากนะคะ แล้วก็เพิ่มความนัวลงไปด้วยน้ำปลาค่ะเพื่อนๆ เพิ่มความนัวด้วยน้ำปลา แล้วก็ความแซ่บความนัวด้วยผงนัวค่ะ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ บางคนบ่กินเนาะค่ะเนาะ ผงนัว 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 ป๊าดโถ บ่ทันแล้วคือเป็นตาแซ่บแท้เนาะเพื่อนๆ เอ้ย ชิมรสค่ะเพื่อนๆ ชิมรส บ่นานเด้ค่ะเพื่อน ไข่มดแดงนี่ก็สุกง่ายๆ ผักนี่ก็สุกง่ายๆ อร่อย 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 อุ้ย ยายเล็กเฮ็ดกับข้าวหลังมานี่ ครั้งเดียวค่ะเพื่อน แซ่บเลยค่ะ กะได้ถูกค่ะ เป็นเชฟชั้นยอดเลย สุดท้ายเนาะค่ะเนาะ กะใส่อิหยังคะนี่ ใบแมงลักลงไป ตามด้วยชะอมค่ะเพื่อนๆ นะ มีแต่สมุนไพร มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะ สลดแล้วก็ปิดแก๊สค่ะเพื่อนๆ สุกแล้วค่ะ เป็นจังไดคะ เป็นจังไดคะ เป็นตากินบ่ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อน สุกแล้วค่ะ เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปของยายเล็กด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย